สวัสดีครับ วันนี้จะมาแบ่งปันประสบการณ์เกี่ยวกับการติดตามชม Top News ที วี ด้วยสมาร์ทโฟน หรือกล่อง Android ที วี หรือ Smart ที วี ก็ได้ โดยไม่ติดตามชมผ่านทาง Facebook หรือทาง YouTube ซึ่งเป็นการไลฟ์สดเป็นตอนๆ หรือเป็นช่วงๆ แต่ก็มีวิธีดู Top New ที วี แบบเต็มจอตลอดทั้งเรื่องเหมือนกับช่องทีวีดิจิตอลทั่วๆไป โดยการติดตามชมผ่านแอปพลิเคชันทีวีออนไลน์ ดังนั้นก่อนอื่นจะต้องลงแอปพลิเคชัน ไปที่ Play Store ค้นหาคำว่า ทีวีออนไลน์ เลือกแอปพลิเคชัน Thailand ที วี จากนั้นกดติดตั้ง ติดตั้งเสร็จสมบูรณ์ก็กดเปิดได้เลยครับ มาแล้วครับ รายการทีวีมีทั้งหมด สามสิบหก ช่อง มีทั้งทีวีดิจิตอลและทีวีดาวเทียม จุดนี้ที่เป็นเส้นกราฟจะแสดงให้เห็นจำนวนผู้เข้าชมในขณะนี้ นี่ไงครับ ช่อง Top New ที วี กดเข้ารับชมได้เลย แอปพลิเคชันตัวนี้เป็นแอปฟรี มีโฆษณาเล็กน้อย ไม่ชอบก็ปิดได้ครับ มาแล้วครับ Top News ที วี ดูทีวีออนไลน์ดูได้ตลอดทั้งวันตลอดเวลา ดูภาพเต็มจอก็ทำได้นะครับ ส่วนด้านหลังของช่องเป็นรูปดาว ถ้ากดให้เป็นสีน้ำเงิน เป็นการกดติดตามเลือกช่องที่เราสนใจเพียงบางช่องเท่านั้น เมื่อเรากดดาวในแถบด้านบน ช่องต่างๆเหล่านั้นก็จะมาปรากฏที่นี่ แอปพลิเคชัน Thailand ที วี ตัวนี้ก็ยังสามารถดูผ่านกล่อง Android ที วี และ Smart ที วี ได้อย่างเต็มจอ ปัญหาที่เกิดภาพจะชัดหรือไม่ชัดขึ้นอยู่กับ Wi-Fi ของเรานั่นแหละครับ คลิปนี้หวังว่าจะเป็นทางเลือกสำหรับท่านผู้ชมทางหนึ่งนะครับ สวัสดีครับ